เอาแปะมาแล้ว แปะ เสื้อเขา
ได้กลิ่นแล้วมันหอมอ่ะ
จริงเหรอ
เลยเลย
ใส่ใจก็ได้นะ
ได้ก็ไว้มันก็ได้ไม่กินก็ได้
เห็นแล้วบท
อะไรนะ
เหนื่อยมาก
เส้นทางแห่งฝัน
ใจสั่น
ยาวไกลเส้นทางที่
ใจสั่น
รถไฟ ขบวนแห่งฝัน เพื่อเราก้าว ไกลแค่ไหนปลายทาง
ถ้าอยากกินตอนเนี้ย
พี่มาริวพูดไม่พอเลยอ่ะ
ตกใจอ่ะ เฮ้ยพี่ใช้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ทำอะไร
ชอบดูของพี่เบนซ์อ่ะ พี่แม็กดูดิเบนซ์ไม่ชอบดูของผมอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
ไม่เปิดของเอง
พี่ดูพี่ เบนซ์ทำไมไม่ดูของตัวเองมาดูของพี่ทำไมอ่ะ แชท
งั้นโพสต์แล้วนะ
เฮ้ยไม่เอา
เอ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  เพื่อนเอ๋ย การเดินทางยังอีกไกล เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่งใด
ไม่รู้
โอ้เพื่อนเอ๋ย
ไม่รู้
เธอจะไป ด้วยกันหรือเปล่า
เปล่า
โอ้เพื่อนเอ๋ย
เฮ้ย
จุดหมายปลายทางของเธอ
นี่คือล้างมาใช่ไหม
นั้นอยู่นั้นยังไม่ได้ร้างเลย
ไม่ได้ล้างแล้วตบเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมากไปแล้วเว้ย
ทำไม
มากไปแล้วนะเว้ย
มีอะไรเหรอ
เฮ้ย
ยังไงเอาดิเอาดิ จังหวะมันต้องนี้ไหมก็จะไหม
อย่างอื่นไม่ว่าเลยกระแทกจมูกเลย
อ๋อเอาจมูกมันแพง
คัน
แม็กนายก็เทอย่างนั้นสิเนี่ยเห็นไหมว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยเศษขยะเนี่ยเป็นอย่างนี้
แล้วแต่ไม่รู้
ไม่พี่
ฮะ
ต้องเอาตรงนี้
เออ
เออเล่นกันเข้าไป โยกย้ายโยกย้าย
เว้น
นี่คืออะไรกันนะ
เว้น ล้างจาน
โอ้โห
โอ้แล้วกินกันหมดเหรอ
คิดว่าเอามาถูเบนซ์แล้วเบนซ์จะใจอ่อนนะ
เร็ว
มาเร็ว
เร็ว
ดูพี่แม็กดิ
ที่ฝากเบนล้างจาน
พี่ก็อุ้ยพี่แม็ก เฮ้ย
อะไรนะ
เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
อะไรเป็นอย่างนี้เหรอ
คือทุกคนเล่นแบบเนี้ยไม่มีใครเสียเลยนะ มีเสียอยู่คนเดียว ฆ่าเลย เอาอีก โอ้ย
เก่งมากเลย มันก็เป็นเพื่อนกันก็เล่นได้
ลองสักทีไหมล่ะ ดิวลองสักทีไหมเผื่อจะรู้สึกดี
ผมจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้พี่
พี่แม็กชอบใช่ไหม
แล้วเราจะไม่ได้มองหน้ากันแค่พี่น้องแล้วนะ
ฮะ
ชอบแบบนี้
ไม่ที่ไม่ชอบหรอก
ผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เอาจริงดิ
จะบ้าหรือเปล่า
แพลมันน่ากลัวเดี๋ยว
ผู้ชายมาจูบกัน
ลองจริงว่ามันจะรู้สึกยังไง
ไม่เอา
จริงเหรอ
พี่ไปทำไงเป็น
โดนัทยังไม่หมดเลยแม่
รีบล้างดิ
ครับผม
คนก็รอล้าง
ข้างล่างหมดแล้วเหรอ
พี่ตาพี่เมายามากอะ
โอ้ย
ตาลอยเนี่ย
ไม่ลอยมันรู้สึกแบบเชื่อมอ่ะ
เอา
มันน่าจะมีสองกล่อง
แสดงว่าเคยเห็นแล้ว
โอ้ไม่ออกอ่ะไม่เคยเห็นหรอก
มันจะรู้นะ ไอ้ทุเรศ มาเหลือ
มีก๊อกเดียวก็ใช้ได้ปะวะ ก็ก๊อกเดียวนี่ไงปกติมันก็ใช้กันก๊อกเดียวอ่ะ
ยังไม่สบายแต่ก็มีความ
รู้แล้ว
คนเราจะมีสองก๊อกได้ไง
โอ๊ย พี่ตาเชื่อมนี่ไม่ใช่พยาใช่ไหม
เขายาว
อยากแต่งตัวแล้วว่า นี่นะเดี๋ยวมันจะสูงประมาณนี้
ที่อยากเห็นชุดเบน
อ๋อถ้าชุดแต่งงานต้องสูงกว่านี้อีกนิดนึง
เห็นไหมของแรกมีสองกล่อง เดียวใช้ไม่ทัน
ของพี่วันที่ลองชุดเสื้อเชิ้ตมันเปียกมากที่ใส่แล้วแบบ
ทำไมเปียกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาซักไม่แห้ง
เนี่ยก็หยิบมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เข้าไปสิ
อาจจะ ใส่แล้วแบบ
เนี่ยก๊อกเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ทำไมอ่ะวนๆมันหน่อย
เปียกเย็นไปหมดแล้วแบบ หนาวไม่สบายไม่สบาย ชุดมันเหมือนจะไปเต้นงั้นลูก เหมือนไปเต้นเกาหลี
ก็เป็นชุดในดาวกูตกไงโถไม่รู้เรื่องเลย เหมือนมันแบบ
อยากเห็นไอ้ที่คลุมหัวมันจะเป็นยังไง
ลูกไม้ เหมือนเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยเซ็กซี่เวอร์
อ๋อ ข้างใน
ข้างในไม่ใส่อะไรเลย
ก็เห็นข้างในอ๋อ
พี่แม็ก
เพราะไม่มีอะไร
พี่แม็ก
มีสวยเบนสวยพี่กำลังพยายาม
พูดเรื่องของพี่
เนี่ย เขาสวีทกันอยู่ไม่เห็นหรอสาย
อะไรนะ
keep character เนี่ย
พี่ไอ้แม็กมันบอกว่า
น่ากลัวน่ากลัว
ทำไมเขาไม่ทำมาเป็นสองก๊อกอ่ะมันอยากให้มีสองก๊อกอ่ะ
พี่แม็กก็น่ากลัวสุดแล้ว
พี่แม็ก เกินไป
เออ
ถ่ายรูปกับแอนนาชาลี
มันยิ่ง ติดใจ
อะไรนะเมื่อกี้มาริวถามว่าอะไรนะ
เดี๋ยวถ้าเล่นกลับบ้านจะหนาวนะ
เมื่อกี้มาริวถามว่าอะไรนะ
อีเวนต์บอกว่าอยากให้มีสองก๊อกกับมันใช้ไม่ทัน ปกติพี่ใช้กี่ก๊อก ก๊อกเดียวก็อยู่นะพูดถึงอ่ะ
ไปละ
อะไรวะ เนี่ยจะไม่ได้ไป final เพราะอย่างเงี้ยแหละ เล่นกันอย่างเงี้ย
นี่ไงซีดด้วย
ฟีดมือว่าเมื่อยมือ
โอ้ยพี่แม็กแรงไป
เอาละ
แรงไป
โอ้โหถ้า
จบซีซั่นไป
จะลงมาขนาดนี้ สายอะ
มันมีปฏิกิริยาไง
มัน
ไอ้ผมไม่เท่าไหร่หรอกพอพูดถึงปุ๊บไอ้เบนซ์สะดุ้งเลย ขนลุกเลย โอ้ยมือไม้อ่อน
แย่
เร็วๆดิอย่าเล่น
กล้าพ่นเหรอกล้าพ่นเหรอ
เพิ่งเล่นอีเวนต์ คนอื่นเขารออยู่
เก็บน้ำไม่ได้เยอะนะแก้ม
ไม่มีใครเล่นเฮ้ยทำไมน้ำมันแรงจัง
นี่กินอยู่ไหมอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เดียว
กูอ้วนเหรอ
อ้วนอยู่แล้ว
พูดเองนะ
นั่นตัวเองไง เอาไม่โดนเล่น อ้วน
ว่าไป
เอา
ก็รู้ว่าอ้วน
ก็รู้ว่าอ้วน ใช่สิ อะไร กินไป
หมั่นไส้
เฮ้ยถ่ายด้วย
ดูสิ เออได้อยู่โพสเลย ดูลูกเดียวนี่แหละ
นี่กับมาร์กหน้าดีกว่า
แอนนาชาลีขอบคุณสำหรับแอนนาชาลีวันนี้นะคะ
Yeah
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
กินเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
อร่อยเวอร์อ่ะ มากมันเข้มข้นมากเลยเนาะ
วานิลาเปล่า
เป็นอะไรอ่ะ กินกาแฟเป็นบ้าเดี๋ยว
เออ บ้าจริง
ไปคลี่ดีกว่า เข้าฟัง
หอมอ่ะ
ใช่วันนั้นพี่ เบนกินกาแฟแล้วพี่บอกว่า อะไรนะเมย์กินกาแฟแล้วดีดนะ
อ่า ได้ยินด้วย
ได้ยินสิได้ยินหมดอ่ะ
แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม ยังคง
ล้างน้ำ
เฮ้ย ห้องน้ำมันเสร็จหมดแล้ววางสิ ทำไมเนี่ย นี่ข้างบนข้างบนก็วางไว้เหมือนเดิม
สายร้ายอยู่
โอ้ยพี่อยู่กันจน
อืม
เบื่อเลย
อะไรนะ
ถ้าผมไปเบนผมก็จะรู้สึกดี เอาทำไมชอบโยนมาวะ
ขโมยดอกไม้
ชอบโยนมา
มันไม่เล่น
เปลี่ยนเสื้อ
โยนมาอยู่แล้ว
อ้าว เหรอ นึกว่าฮาร์ดวอยซ์อีก
เอามาบังเผื่อคนจะได้ไม่สังเกตแก้ม ทำไมต้องทำหน้ากันด้วย
ไม่คุยด้วย
อุ้ย
เอาไป
ไม่
หนกเองก็ได้
ทำไมไม่เอากาแฟกินอ่ะ
อ่ะ ก็อิ่มอ่ะ